สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กันยายน ถึง 22 ตุลาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายนของคุณนะ ใครก็ตามนะคะที่มีลัคนาเนาะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองนะคะเป็นชาวราศีตุลนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันดีต้อนรับนะคะ Happy Birthday ด้วย ท่านใดที่เกิดอยู่ใน range ช่วงเดือนกันยายนนี้ได้รับคลิปนี้ไปขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆในชีวิตของคุณด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อน แล้วเราจะไปต่อกันที่คนมีคู่กรณีที่กองนี้นะคะ อ่ะไปดูกันก่อนที่คนโสดค่ะ ไพ่ให้คนโสดนะคะไพ่ให้คนโสด ชาวราศีตุลลัคนาตุลพลังงานของตัวคุณเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของตัวคุณเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อยนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ คิงถือถ้วยในพลังงานของคนโสด พี่มองว่าช่วงนี้ ตัวคุณเองอาจจะมีธาตุน้ำผสมอยู่นะคะ ชาวมีนกรกฎพิจิกแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในสภาวะจิตใจคุณ มันคือความรู้สึกที่คุณเวลามีปัญหาอะไรเนี่ย คุณไม่รู้จะหันหน้าเข้าไปหาใคร ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเนี่ยเป็นคนที่เวลามีอะไรใครๆก็มาปรึกษาคุณ มันเกิดสภาวะความไม่มั่นอกมั่นใจใน position ในตำแหน่งงานในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ในเวลานี้นะคะ ขอไพ่หน่อยนะคะว่าคุณผ่านอะไรมาคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณผ่านอะไรมาคะ8ถ้วย 3เหรียญไพ่7ดาบ แล้วก็ไพ่ควีนถ้วย พี่มองว่าบางท่านเดินจากสิ่งที่รักมา ที่แน่ๆคือเรื่องหน้าที่การงาน บางท่านไม่ได้อยากจะออกจากงานที่เนี่ย แต่มันเหมือนมีเรื่องราวที่ มันไม่ดีไพ่7ดาบมันคือเรื่องราวที่มันไม่ชอบมาพากลเรื่องราวที่ภาวะแทงข้างหลังได้อะไรได้ ซึ่งมันทำให้ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถทนอยู่ในสถานการณ์พื้นที่ตรงนั้นต่อไปได้นะคะ มันก็เลยจำใจที่ต้องจากมา บางท่านเนี่ยไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ work เข้านะคะ เป็นความรู้สึกรักที่มีต่อกันแต่ไม่โอเคที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย โกหกเรามีเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้นกับเรารวมถึงการนอกใจเราอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ ไปดูกัน <laughs> ยังไม่ทันไรก็บินออกมาแล้ว ดูซิว่าจะมีใครเข้ามาไหม จะมีใครเข้ามาไหม จะมีใครเข้ามาไหมคะ สี่เหรียญ คุณว่าจะมีใครเข้ามาไหมทรงเนี้ย <laughs> หน้าไพ่เนี่ยมันมีโอกาส มันมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ แต่ มันอาจจะเป็นอะไรที่ตัวคุณเองเลือกที่จะไม่เปิดรับอะค่ะ เพราะคุณ อยากได้ความสัมพันธ์ในแบบที่คุณอยากได้จริงๆอะ มันมีอะไรที่มันยังติดค้างอยู่ แล้วคุณก็ไม่ใช่คนในประเภทที่เรียกว่า จะไปเอาคนอื่นมาแทนคนเนี้ย แบบใครก็ได้เข้ามาแทนคนนี้มาแทนที่คนนี้หน่อยไม่ คุณมีสเปคค่อนข้างชัดเจน เพราะนั้นสิ่งที่พี่เห็นมันเป็นที่ตัวคุณเองนี่แหละที่ทำให้ไม่มีความรักความสัมพันธ์ใหม่เข้ามา เพราะว่า ไม่ใช่จะเป็นใครก็ได้ที่เป็นแบบนี้แต่ต้องคนนี้เท่านั้น มันเป็นลักษณะเหมือนประมาณนั้นนะ คนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหมคะ ขอไพ่หน่อย Knight ถือดาบ Strength สี่ถ้วย แล้วก็ ไพ่เจ็ดถ้วย หน้าไพ่เนี่ยไม่แน่ใจว่าในความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหากันมันมีในเรื่องของความโมโห เรื่องของการที่จะพยายามควบคุม เรื่องของภาวะเพิกเฉยต่อกันและกัน เรื่องของภาวะการเอาแต่ใจอยู่ในความสัมพันธ์นั้นหรือเปล่า สิ่งเหล่านั้นมันยังวนอยู่ในหัวของคนคนนี้อยู่เลย นะคะ มันก็เลยทำให้มีแต่ความรู้สึกคิดว่า อยากกลับก็อยากกลับแต่ถ้ากลับไปแล้วมันไม่ดีแล้วมันจะเป็นยังไง อะไรประมาณเนี้ย ดูซิ แล้วถ้ากลับมาแล้วจะเป็นยังไง Devil 10ไม้ ไพ่8เหรียญ แล้วก็ไพ่10ดาบ กลับมาก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหน็ดเหนื่อยหนักค่ะ แล้วก็เพราะว่าต่างคนก็ยังต้องทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องเนาะ มันก็เลยทำให้ภาวะการกลับมาเนี่ยมันสร้างแผลมากกว่าจะกลับมาเยียวยาซึ่งกันและกันนะคะ ไหนดูซิ ทำอย่างไรจึงจะได้เจอรักครั้งใหม่ค่ะ7ไม้ ไพ่6ถ้วย ไพ่5ถ้วย แล้วก็ไพ่3ไม้ มันแค่ทิ้งเรื่องราวความผิดหวังเสียใจไว้ในอดีต ปล่อยให้มันเป็นเรื่องราวของวันวานไป แล้วก็เดินหน้าใหม่ กับสิ่งใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ คนใหม่ๆ สเปคใหม่ๆ เพราะว่าสเปคเก่ามันทำให้เราผิดหวังเสียใจใช่ไหม เราเดินหน้ากับสเปคใหม่นะคะ แล้วโอกาสดีๆมันก็จะเกิดขึ้นชาวราศีตุลลัคนาตุลคนโสด ประมาณนี้ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปคนโสด เดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนมีคู่กรณีกันไปดูกันค่ะ คนมีคู่กรณีเนาะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คนมีคู่กรณีกัน พลังงานหลักของตัวคุณจะเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่7ดาบ ตัวคุณและคู่กรณีอาจจะเป็นชาวธาตุลมเหมือนกันเนาะ มิถุนตุลกุมได้นะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ แต่มันเป็นภาวะการไม่พูดความจริงซึ่งกันและกัน พลังงานในเวลานี้มันมีเรื่องราวที่ไม่พูดความจริง ตัวคุณก็มีเรื่องราวซ่อนเร้นเขา ตัวเขาก็อาจจะมีเรื่องราวซ่อนเร้นคุณ พลังงานของคุณเป็นยังไงชาวราศีตุล คิงถือเหรียญ ไพ่6ดาบนะคะ ไพ่9ดาบ ไพ่8ดาบ หน้าไพ่ชาวราศีตุลพี่มองเห็นเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยภายนอกพยายามที่จะดำเนินชีวิตตามฟังก์ชันอย่างที่มันควรจะเป็นแต่ภายในใจเนี่ยมันเหมือนคนที่มีปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่มันคิดไม่ตกแก้ไขไม่ได้ด้วยตัวเองแต่เพียงลำพัง แต่ว่าตัวคุณเองก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นได้ เหมือนกายก็ทำไปอะค่ะ แต่ว่าใจเนี่ยมันมีปัญหานะคะ ใจมันก็ยังติดกับอยู่ สภาวะที่เห็นเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ ถึงเวลานอนไม่นอน บางคนพอนอนหลับไปแล้วด้วยความอ่อนเพลียก็ตื่นขึ้นมานะคะ ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วคราวนี้มันก็ข่มตาหลับยาก จากปัญหาจากเรื่องราวที่คุณเจออยู่ ถ้าใครอยู่ในเรื่องราวประมาณนี้ พลังงานประมาณนี้ คลิปนี้อาจจะ เหมาะสมกับคุณนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อย ราศีตุลลัคนาตุล 9เหรียญ เด็กถือ ดาบ 5เหรียญ ไนท์ถือดาบ หน้าไพ่เนี่ยมันเป็นภาวะการละทิ้งซึ่งกันและกันจริงๆด้วย นะคะ สิ่งที่มีให้กันคืออีโก้ มีความสนใจซึ่งกันและกัน แต่ก็ไม่เห็นการจะง้อกันเลย <laughs> นะ เหมือนต่างคนต่าง ก็ปล่อยรู้ว่ามันมีความรู้สึกดีๆให้กัน สนใจ สนอกสนใจกันทั้งคู่อะค่ะ แต่ว่าไม่เปิดเผยตัวตนซึ่งกันและกัน มีภาวะ ปล่อยมือจากกัน แล้วก็ให้ความสัมพันธ์นี้มันเหมือน ต่างคนต่างอยู่ ไม่เหมือนภาวะของคนมีคู่กรณีเลย มีคู่ที่ทำตัวเหมือนเป็นคนโสดอะนะ อ่ะ ไปดูกันค่ะ ขอไพ่หน่อยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณรู้สึกยังไงกับเขา ไนท์ถือเหรียญ 5ถ้วย High Priestess แถวบ้านพี่ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว เด็กถือถ้วย ไพ่สองไม้ ไพ่เก้าถ้วย ถ้าอ่านไพ่อยู่แล้วเสียงฝนดังก็เสียงฝนนะทุกคน <laughs> ดูไพ่เขาค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณชาวราศีตุลลัคนาตุล เขารู้สึกยังไงกับคุณ คิงถือเหรียญ ไพ่แปดเหรียญ 6ดาบนะคะ The World ค่ะ ไพ่สองเหรียญ แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบ โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับดูทุกคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเอง โอเค จากหน้าไพ่นะคะ สิ่งที่เห็นในความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาแน่นอนคุณมีความเสียความรู้สึกผิดหวัง นะคะ กับความสัมพันธ์นี้ เพราะคุณ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขา อะไรเป็นตัวที่ทำให้เขาไม่ยอมลงหลักปักฐาน หรือไม่ยอมดำเนินความสัมพันธ์ ไปในทิศทางอย่างที่มันควรจะเป็นสักที นะคะ ชาวราศีตุลจึงมีความรู้สึก อึดอัด ถามว่ามันยังมีความชอบอยู่ไหม มันก็ยังมีความชอบอยู่ แต่บนความชอบนั้นมันไม่ได้มากเท่าความเสียใจและการเสียความรู้สึก เพราะส่วนหนึ่งคุณเหมือน คุณรู้อยู่ในใจเลยอะว่าในขณะที่คุณกำลังเศร้า คุณกำลังรู้สึกไม่โอเคกับตัวเองอยู่ ในสภาวะตรงเนี้ย ตัวเขาเองก็น่าจะไม่ได้มีคุณคนเดียวแน่ๆ คนคนนี้น่าจะมีคนคุยเยอะ ซึ่งถามว่ามันทำให้ตัวคุณไปประชดตัวเองหรือเปล่า พี่มองมันไม่ใช่ แต่มันทำให้ตัวคุณกลายเป็นคนที่อยากที่จะเป็นตัวเองในแบบที่เราชอบ ไม่ใช่ในแบบที่เขาชอบ คุณเคยพัฒนาตัวเองให้ไปเป็นคนในแบบที่เขาชอบ แล้วมันไม่ใช่ ถึงไปเป็นในแบบที่เขาชอบ มันก็ยังไม่ใช่ที่เขาชอบอยู่ดีอะ มันก็ยังไม่ชอบอยู่ดีอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลับมาเป็นในแบบตัวเองที่มันใช่ ใช่สำหรับตัวเอง เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวมันก็จะมีคนที่ใช่ในแบบเดียวกันเข้ามาเอง เหมือนคุณคิดได้ นะคะ หน้าไพ่เขาเป็นยังไง หน้าไพ่เขาในความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ย ชัดเจนว่าคุณก็เหมือนคนที่ไม่ได้สนอกสนใจอะไรในตัวเขานะคะ ตั้งหน้าตั้งตาโฟกัสกับชีวิตตัวเองเป็นหลักนะคะ แล้วก็ไปในทิศทางของตัวเอง มันมีความรู้สึกสนอกสนใจอยู่ แต่ว่าในขณะเดียวกันตัวเขาก็ต้องประคับประคองชีวิตของเขาด้วยเช่นกัน มันจึงเป็นความสัมพันธ์ของคนที่เหมือนรู้เห็น ว่าชีวิตน่าจะเป็นไปในทิศทางนี้แหละ คือ ก็คิดไปได้ในระดับหนึ่งนะคะ ใช้จากการส่องโซเชียล ใช้กับการถามจากคนใกล้ตัว มากกว่า จากการพูดคุยสื่อสารตรงๆกับคุณ มีความรักความชอบอยู่ตรงนั้นไหม สภาวะการที่ต้องการเป็นครอบครัวกับคุณ นอกเหนือจากคุณ คนอื่นที่ดีกว่าคุณเนี่ยมันยังไม่มี แต่ว่า มันเหมือนสภาวะที่ มันไม่ใช่ช่วงเนี้ยที่จะไปโฟกัสในเรื่องแบบนั้นน่ะ เป็นประมาณเนี้ย ไหนดูซิว่าเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนราศีตุลขอไพ่หน่อย Queens ถือไม้นะคะ ไพ่9เหรียญค่ะ ไพ่3เหรียญ ไพ่10ไม้ หน้าไพ่เนี่ย เห็นป่ะ มันยังไม่ใช่ช่วงระยะเวลาที่จะได้มาเมิร์สกันหรอกนะคะ แต่มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ ก็ต่างคนต่างอยู่ในมุมที่โสดนี่แหละ แต่ว่าก็มาพูดมาคุยกันได้ นะคะ มาพูดมาคุยกันได้ บางความสัมพันธ์ ถ้ามันเป็น third party ก็ต้องโสด ก่อนถึงจะพัฒนาต่อได้ แต่ในบางความสัมพันธ์น่ะ มันเหมือนอยู่ในจุดที่เชื่อเถอะว่าเป็นเพื่อนกันน่ะดีกว่า เพราะภาระหน้าที่สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันเยอะ แล้วถ้ายังแก้ไขอะไรปัญหาตรงนี้ไม่ได้ก็ยังไม่อยากไปต่อ ยังไม่อยากกระเถิบความสัมพันธ์ให้มันใกล้กันมากกว่านี้ นะ เขาคุยกับคนอื่นในรูปแบบเดียวกับคุณไหม 5ดาบ คุณคิดว่าเขาคุยใช่ปะ หน้าไพ่เนี่ย มันมีการสื่อสารมาจริง แต่เขาไม่ได้อินเลย โอเคไหม เขาไม่ได้อินเลย และเขาไม่ได้ชอบด้วยซ้ำ สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือการงานการเงินลูกค้าอะไรประมาณนี้ แต่คนอื่นที่มาคุยเขาค่อนข้างปิดใจ เขาไม่ได้อยากที่จะพูดจะคุย เขารู้สึกว่าประเด็นปัญหาในชีวิตเขามันก็เพิ่มพูนมันก็มากพอแล้วอะนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ commitment หรือว่าปรับความเข้าใจกันบ้างไหมคะ ขอไพ่หน่อย มี6เหรียญขึ้นมา มี2ดาบ 10ถ้วย ในถ้วย อันนี้ก็ชัดเจนว่าเกณฑ์การจะได้นะมี แต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ย จะให้ไปลงเอยที่ สต็อปอยู่ที่การเป็นเพื่อนสนิท หรือการเป็นคนใกล้ตัวคนข้างใจ อันนี้เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะ ว่าจะอยู่ตรงไหน แต่ว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ตัดขาดกันแน่ๆนะคะ ราศีตุล ไปดูกันค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ 7ไม้ค่ะ ไพ่1ดาบค่ะ ไพ่2ถ้วยค่ะ ไพ่ควีนส์ดาบค่ะ ถ้าในความสัมพันธ์นี้นะ มีคนใดคนหนึ่งที่เคย เป็นสายบุกนะคะ เคยเป็นคนที่ต้องการเป็นที่หนึ่งในความสัมพันธ์ เขาจะทำมันแน่ๆ แล้วเขาต้องเอาให้ชนะให้ได้ด้วย <laughs> เขาจะไม่ยอมแน่ๆที่เขาจะไม่ได้เป็นเนื้อคู่คุณนะ เขาจะเอาให้ได้ ไม่ว่ายังไงเขาจะทำมันให้ได้ เขาต้องเป็นที่หนึ่งในเกมนี้ให้ได้ โอ้ น่ากลัว แต่เป็นความน่ากลัวถ้าคุณชอบมันก็โอเคอะ โอเคไหม อ่ะ ไหนมาดูซิ แล้วเขาอยากบอกอะไร เขาอยากบอกอะไร 1เหรียญค่ะ คิงถือไม้อ่ะ ไพ่9ไม้ แล้วก็ไพ่5ไม้ หน้าไพ่บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนถ้ามันได้ลงหลักปักฐานแล้ว ถ้ามันชัดเจนขึ้นมาแล้วอะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องรู้เลยนะ มันจะต้องสู้ไปด้วยกัน เพราะมันมีคนที่ไม่เห็นด้วยอยู่ มันมีทัศนคติระหว่างคุณกับเขาที่มันเอกเทศมากๆ ที่มันปัจเจกมากๆ ที่ บางทีมันมีความรักให้กันอยู่จริง แต่บางทีมันก็ไม่ลงรอย มันเหนื่อยหน่อย แต่ว่ามันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไว้ใจได้เชื่อใจได้แหละ ถ้ามันได้ลงเอยกัน ขอแค่ ทำอะไรหลายๆอย่างที่มันผิดพลาดอยู่ ที่มันหลบซ่อนอยู่ ที่มันไม่โอเคอยู่ ทำให้มันกระจ่าง ทำให้มันเปิดเผย ทำให้มันถูกต้อง ก็จะโอเคแล้ว นะคะ เพราะความสัมพันธ์นี้ยังมี คนคนนี้ยังพร้อมที่จะเหนื่อยไปกับคุณนะ ไพ่แนะนำค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล Stroke Fish ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ ทำให้คุณได้รู้เลยอะค่ะว่าจุดไหนที่คุณควรอยู่ จุดไหนที่คุณไม่ควรอยู่ สิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ something ที่คุณนับถือบางอย่างอะเป็นตัวส่งมาบอกคุณเลย นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ไหนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอิ่มเอมใจ มีความสุขดี ได้รับเกียรติที่นั่นคือที่ที่เหมาะสมกับคุณแล้ว แต่ถ้าที่ไหนมันมีความรู้สึกว่ามันคับข้อง มันอัตคัด มันอึดอัด มันไม่สบายใจให้รู้ไว้เถอะนั่นมันก็ไม่ใช่ที่ของคุณเหมือนกัน คนเราจะมีความสุขได้ถ้าเลือกที่จะอยู่ในที่ที่ตนเองสมควรจะอยู่ ความสัมพันธ์ก็เช่นกัน นะคะ โอเคจบไปแล้วค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคนโสดแล้วก็คนมีคู่กรณีนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวมุมบนขวามือ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ